แม่หญิงเคยบอกว่าจะ ถ่ายบริเวณรอบๆของ Connaught Place นะคะ สถานที่นี้มาให้ดูนะคะ จากที่จะถ่ายเจาะเป็นร้านร้านไปแล้วนะคะ ไปกินบางร้านแล้วเนี่ย ก็ได้ถ่ายสถานที่เก็บไปด้วยนะคะ ว่าเราเดินไปได้ ตรงบล็อกไหนบ้าง Connaught Place เนี่ยนะคะเป็น ตึกสีขาวนะคะ รูปทรงก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยทุกตึก ทุกบล็อก มีตั้งแต่บล็อก A ไปจนถึงบล็อก N นะคะ บล็อก N จะเป็นสุดท้ายแต่ว่า จะไม่มีบล็อก I แล้วก็ J ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน I กับ J เขาเว้นไว้ทำไมไม่รู้ A B C D E F G H I J ไม่มี แล้วก็ต่อด้วย K L M N มีแค่นี้นะคะ และในปัจจุบันเนี่ย เขาได้เปลี่ยนชื่อจาก Connaught Place เป็น Rajiv Chowk โดยรัฐบาลนะคะ แต่คนก็จะรู้จักกันในนาม Connaught Place อยู่นั่นแหละ คือรู้กันว่าเออตรงนี้เขาเรียกอย่างนี้นะคะ ถือเป็นศูนย์กลาง business ศูนย์กลางธุรกิจเลย เพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ย มีค่าเช่าที่แพงมาก แล้วร้านเนี่ยมี ทุกร้าน แล้วเป็นร้านที่แบบ หรูอะ ร้านเสื้อผ้า อันนี้ไม่พูดถึงด้านนอกที่เขามาวางขายด้านนอกร้านนะคะ ตัวในร้านเนี่ย ก็จะเป็น สินค้า แบบมีราคาทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้า เสื้อผ้าแบรนด์ ร้านกระเป๋า เป็นจุดศูนย์กลางของธุรกิจ หลาย ๆ ตัวเลยค่ะ อันนี้เป็นโรงหนังเก่านะคะ ที่มองเห็นอยู่ในปิด เมื่อก่อน ที่ตอนโรงหนังยังเปิดอยู่ก่อนโควิดนะคะ ตอนนี้ก็ปิดไปเยอะ มีร้านกาแฟคาเฟ่ ไม่ใช่ <laughs> คาเฟ่แบบบ้านเรานะคะ คาเฟ่คือร้านกาแฟจริง ๆ ร้านอาหาร เป็นร้านแบรนด์ก็มีเยอะนะคะ อันนี้จะถ่ายเป็นแบบว่ารอบๆมาให้ดูนะคะว่า มีคนมาเดินมาจับจ่ายใช้สอย อันนี้ก็ไม่ถือว่าแน่นมากธรรมดา พอเดินได้สะดวกนะคะ เดินกันขาลากเลยอะจาก A ถึง N ลักษณะของหมู่ตึกนะคะ จะเป็นวงกลมเป็น circle ก็คือเราจะเดินไป A มันก็จะเดินเลี้ยวไปเรื่อยๆไป B สุดท้ายก็เป็นวงกลม พอครบวงกลมเสร็จแล้วก็วงกลมรอบนอกก็มีอีก คือเป็นทรงกลมนะคะ ไม่แค่ที่เฉพาะตัวตึกพวกนี้นะคะ ที่เป็นศูนย์กลางธุรกิจ พาให้รอบๆบริเวณนี้เป็นศูนย์กลางธุรกิจไปด้วย รวมไปถึงตลาดจันพัฒน์ด้วยนะคะ โรงแรมที่พักนะคะ ในย่านนี้ราคาจะแพงนะคะ รู้สึกว่าจะมีแต่ สี่หรือห้าดาวเท่านั้น โรงแรมสามดาวรู้สึกว่าจะถูกปิดไปเยอะนะคะ ก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น รูปีขึ้นไปนะคะต่อคืน แทบจะทั้งนั้นเลยตามที่เช็คมานะคะ ศูนย์กลางธุรกิจอะเนาะ มันก็ต้องแพงเป็นธรรมดา เนี่ยค่ะ ถ้า ถ้าสังเกตดูเนี่ย จะเห็นเลยว่าจะหาคนที่ใส่สารีได้น้อยมาก เดินเดินไปนี้แทบจะไม่เจอเลยนะคะ เขาจะใส่เสื้อผ้าธรรมดาค่ะ เสื้อตัวกางเกงตัว ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างดีหน่อยก็จะใส่เป็นอินเดียนสูทนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใส่กางเกงยีน เสื้อแล้วก็กางเกงยีน ธรรมดามากเลย แบบจะแต่งกันแบบนี้หมดเลย บางทีเนี่ยเจอไปก็จะเจอใส่สม็อกแบบเสื้อไม่มีไหล่ เสื้อใส่เดี่ยว กางเกงขาสั้นมีนะคะ แต่ว่าแม่หญิงจะไม่ได้ถ่ายเจาะจง แบบว่าเห็นแล้วไปหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้อะนะคะ มันจะเจาะจงเกินไป เดี๋ยวเขาว่าเอาตอนนี้นั่งอยู่บนรถนะคะ จะถ่ายโดยรอบๆ เป็นลักษณะของตึกนะคะ จะเป็นทรงเดียวแบบนี้หมดเลย สีขาวทั้งหมด วันที่นั่งรถแล้วก็ถ่ายตึกรอบๆนี้นะคะ เป็นวันที่ฝนตก แล้วเรากำลังจะย้ายออกจากแถวนี้นะคะ ไปอีกส่วนหนึ่งของเดลีก็คือ Bye Bye Connaught Place นะคะ เป็นสถานที่ที่แม่หญิงชอบมากที่หนึ่งนะคะ ในเดลี คือ มันสวย น่าเดินเล่น น่าถ่ายรูป เดินแค่เดินดูคนก็ มีความสุขแล้วอะมันสะอาดตา ดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะ อันนี้ก็เป็น มุมมุมหนึ่งนะคะ ในอินเดีย ที่แม่หญิงนำเสนอนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกัน บอกแล้วว่า มีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดี เราจะไม่ถ่ายแต่แค่มุมดีๆมาให้ดูนะคะ มุมที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน เพราะชีวิตไม่ได้มีเพียงด้านเดียว มีทั้งดีและร้ายเหมือนเหรียญที่มีสองด้าน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ ยังเหลืออีกตลาดหนึ่งที่จะพาไปชมกัน ตลาดนั้นใหญ่ แล้วก็เดินนานกว่านี้อีกค่ะ คอยติดตามชมนะคะ